ขยายไปเลยอ่ากว้างๆเลย
มาเลยครับปลายนิ้วชนปลายนิ้วครับ
ด้านหลังครับคุณผู้ชายทำได้นะครับทำได้คุณแม่อายุหกสิบหกก็ทำได้
ทำได้ครับ
เราก็ต้องทำได้นะครับด้านหลังต้องทำได้ พร้อมแล้วชูมือขึ้นมาก้าวขาเตรียมตัวย่ำเท้ารอย่ำเท้ามาเฮ้เฮ้เฮ้ช่วยร้องด้วย มือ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 ปีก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 เอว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 
หนึ่งสองสามสี่
มือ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 ปีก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 เอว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 หนึ่งสองสามสี่มือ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 ปีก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 เอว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 
หนึ่งสองสามสี่
มือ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 ปีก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 เอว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 หนึ่งสองสามสี่จับคู่สี่คนหมุนเป็นวงกลม สี่คน หมุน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 
เอาสี่คนเอาสี่คน เอาสี่คน สี่คน
หมุนหมุนหยุด Show your hand มือปีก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 เอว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 
หนึ่งสองสามสี่
มือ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 ปีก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 
เอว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 
หนึ่งสองสามสี่มือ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 ปีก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  เอวเอว
หนึ่งสองสามสี่
มือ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 ปีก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  ต่อไปแปดคนแปดคน
แปดคน
ป้าป้า แปดคนป้า แปดคน หมุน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 เฮ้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 
เฮ้ยเฮ้ย
มือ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 ปีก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 เอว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 
หนึ่งสองสามสี่
มือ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 ปีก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 เอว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 
หนึ่งสองสามสี่
มือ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 ปีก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 
เอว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 หนึ่งสองสามสี่
มือมือมือปีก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 เอว
โอ้แย่แล้วแก่แล้ว
หยุดตอนนี้ครับต้องบอกให้ดีครับว่าถ้าด้านบนเนี่ยไม่ลงมาอยู่ในกลุ่มเนี่ยเราจะไม่ได้มีสีอยู่นะ รองเท้าลงรองเท้าลง
เปลี่ยนหันหน้าออกมาหันหน้าออกหันหน้าออก
หันหน้าออกหันหน้าออก โอ้โห เอาละครับ และตอนนี้ครับรอบนี้เป็นเพียงรอบสาธิตเท่านั้น ขอเสียงปรบมือเพราะว่ากติกามันไม่ถูกต้อง
เราจะได้รู้ว่า
เออจะได้รู้ว่ายังไง วิธีการเล่นคือหันหน้าออกเร็วแต่ต้องหันหน้าออกแล้วบริษัทเราขึ้นชื่อเรื่อง safety เพราะฉะนั้นต้องปลอดภัยไหมครับปลอดภัย
เมื่อกี้ปลอดภัยไหมฮะ
ไม่ปลอดภัย เมื่อกี้ไม่ปลอดภัยรองเท้าหลุดเลยเพราะนั้นแล้วทำให้ได้ผลงานที่ดีถูกต้องและปลอดภัยคือหัวใจหลักของการทำงาน ครับพร้อมแล้วนะครับถูกต้องปลอดภัยนะครับเตรียมตัว ระวัง รอบนี้เอาจริง เอาแล้วนะครับเอาจริงนะครับสีสีแดงเชียร์สีไหนอยู่ครับเหลืองสีน้ำเงินเชียร์สีเขียวอยู่ไหมครับ โอเค รอบนี้เอาจริงฟังเสียงนกหวีด เย้ เอาละครับโอ้โหเอาแล้วยังไง โอ้โหโอ้โหติดตัวด้วยโอ้โห โอ้ยมือหลุดด้วย และในรอบนี้ต้องขออนุญาตครับสีที่ชนะนะครับขอให้เป็นสีที่ชนะที่ดูแล้วดูดีที่สุดแล้วกันเนาะ
ครับผม
ดูแบบว่าโกงน้อยที่สุด
เอาเออใช่ครับ
ขอให้เป็นสีเหลือง สีแดงเชียร์ไว้เท่าไหร่ครับ สามพันครับสามพัน
เจ็ดคนนะฮะ
โอเคเรียบร้อย ฝั่งนู้นครบไหมครับ
สีแดงเจ็ดคนนะ โอเค
สุดยอดสุดยอด
อย่าลืมครับหันหน้าหันหน้าออกนะฮะหันหน้าออกหันหน้าออก
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตตรงนี้นะคุยกันก่อน หันหน้าออกจากลูกบอล
หันหน้าออกนะหันหน้าออก
หันหน้าออกจากลูกบอลอ่ะหันหน้าออกโอเคและการวิ่งห้าม ห้ามยกมือเดียวต้องยกสองมือ
จับสองมือเพื่อความปลอดภัย
ต้องสองมือเท่านั้นห้ามเอามือลงห้ามเอามือลงเด็ดขาดต้องใช้สองมือและห้ามหลุดถ้ามีคนหลุดคนหนึ่งเริ่มใหม่ เริ่มใหม่นะครับ
โอเคเพื่อความปลอดภัยนะครับจังหวะค่อยๆไปนะฮะเจ็ดคนด้านนี้เจ็ดคนด้านนู้นค่อยๆไปหันหน้าออกมาจากลูกบอลทุกท่านนะครับหันหน้าออกจากลูกบอลทุกท่านเล่นด้วยความปลอดภัยนะครับ
พร้อมแล้ว
好，要注意安全，要注意安全啊！要脸子要朝外，不能朝在球的后里面啊。然后手不能从球上掉落，一定要抓紧这个球。如果谁手掉出来了，要马上重新开始。
โอเคครับถ้าพร้อมแล้วฟังเสียงนกหวีดจากซันนี่ครับ
Are you ready?
โอ้โหโอ้โหหุ้ยมือถือมือถือร้อน
เจ็ดคนเปลี่ยนเสร็จแล้วยกสองมือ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 
ถือ
สองมือ
และสีที่เข้าเส้นชัยก่อนได้แก่สีน้ำเงิน ลงทุนกับสีเหลืองไป ห้าพัน
ห้าพันโอเค
และสีเขียวคุณเชียร์สีไหนครับสีเขียว
ลง ลงทุนไหมครับ
เขียวครับ
ลงไปกินน้ำด้วยค่ะตอนนี้สีเขียวบอก
เขียวเชียร์สีไหนครับสีเขียวเขียวครั้งที่หนึ่งเขียวครั้งที่สอง เขียวเชียร์สี
สีน้ำเงินครับ
สีน้ำเงิน สองพันใช่ไหมครับสองพัน
เท่าไหร่ เท่าไหร่
สองพันไหม เออ
อะไรก็ได้พี่
พร้อมแล้วเข้าที่
เข้าที่ครับเตรียมตัวเจ็ดท่านฝั่งนี้เจ็ดท่านฝั่งนู้นพร้อม
เตรียมตัว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยออกตัวดี สีสีน้ำเงินออกตัวแรงมาก เฮ้ย
เชิญครับ
เอาแล้วครับเร็วครับโอ้ย
เจ็ดคน
ชูมือชู
ชูสอง
สองสีสีเหลือง เฮ้ และผู้ชนะในรอบฟุตบอลยักษ์รอบชิงชนะเลิศได้แก่สี
เหลือง
เย้ รับไปเลยครับเงินรางวัลมาเดินไปเอามา ไปเอามาอ่าเราเป็นฝ่ายบัญชีไงเราดูแลหน่อยอ่าสีน้ำเงินครับรวมตังกันเลยครับ เตรียมตัวนะครับในรอบนี้กองเชียร์มีการร่วมสนุกด้วย พร้อมแล้วตอนนี้ สีเหลือง Who you think is winner ใครใครใครจะชนะครับ Who is winner ลองไม่ได้ลองไม่ได้เอาธรรมดาพอซับซ้อนไป อ่ะ สีอะไร แดง cheer up แดงนะ cheer up นะ cheer up แดงเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับ แปดพัน กับกรรมการหรือกับคนอื่น เออกับกรรมการแล้วกันครับอ่ากับกรรมการนะสีเขียวเชียร์สีไหนครับ เท่าไหร่ครับพูดมา หมดตัวรอบหน้านี่ไม่มีแจกแล้วนะ ตังเราก็ไม่ค่อยมีแต่ใจใหญ่จังเลย โอ้โห เอาเท่าไหร่เดี๋ยวพอสมน้ำสมเนื้อมาเร็ว เท่าไหร่ ห้าร้อยเก็บไว้ซื้อโซดากิน โอ้ยสีเขียวชักช้าไม่ถามแล้ว เอาเท่าไหร่ครับ สองพัน สองพันขำๆอ่าเชียร์สองพันเชียร์สีอะไรเชียร์สีอะไร น้ำเงินสองพันโอเคถ้าแพ้เราค่อยมาจ่ายอ่าโอเคนะสีแดง สีแดงก็เชียร์สีอะไรครับ สีแดงอยู่แล้วสีน้ำเงินก็เชียร์สีน้ำเงินอยู่แล้วเรารอชนะเลยเพราะว่าถ้าสีเราชนะรับไปเลยครับ ห้าพัน คะแนนครับอ่า เอาแล้วนะครับทุกสีเตรียมตัวเตรียมใจแล้วนะคะแนนคณะนี้กรรมการกำลังบีบอยู่นะครับเอาละครับสีไหนสามารถร้องเพลงเดียวกันได้แล้วสามารถปรบมือเป็นจังหวะมอบให้ค่ากองเชียร์อีก ทีมละพันครับ เพลงอะไรเพลงอะไร <laughs> เอาแล้วครับเชียร์แล้วครับเพลงอะไรครับ ไก่ย่างถูกเผาเอ้า เออเอารับไปเลยหนึ่งพัน มีเพลงไหมครับสีแดงมีเพลงไหมครับ เอาดิพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆ เปิดตู้เย็นกินน้ำเก๊กฮวย เออ อ่าให้เขาหน่อยสักห้าร้อยก็ยังดีเอาพันหนึ่งก็ได้เอาเอาพันหนึ่งพันหนึ่งเอา สีน้ำเงินขอเพลง สีเหลืองพักก่อนพักก่อนสีเหลือง สีเหลืองพักก่อน จ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนเจ้าเฮ้เอ้าแจวมาเจอจ้ำจึกน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจวแจวเรื โอ้ยไม่จบไม่จบ สีน้ำเงิน ให้ห้าร้อยให้หยุดอยู่เฉย ร้องก็ไม่จบเพลงโอ้ยความหวังอยู่ที่สีเหลืองแล้วครับ พร้อมไหมครับสีเหลืองเพลงอะไรครับ พร้อมแล้วเริ่มเลย อย่างแบดแซดอย่างบอยเจอไปอีกกับผู้ชายแบดบอยต้องอย่างแบดแซดอย่างบอย กับผู้ชายต้องว่าโอ้ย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  ร้องดีแบบนี้ร้องจบแบบนี้ให้ไปเลยสองพันครับ โอ้โห ดีมากดีมากนี่สีน้ำเงินดูเป็นตัวอย่างครับร้องไม่รู้เรื่องแต่ยังได้ตังค์นะครับ ถือถือว่าทำดีครับถือว่าทำดีมากเอาละครับในรอบนี้ขอเป็นรอบนักร้องเนี่ยพักก่อนต่อไปขอเชียร์ลีดเดอร์ เรามีหนึ่งเพลงแดนซ์ให้ ถ้ามีเชียร์ลีดเดอร์ผู้หญิงหรือผู้ชายออกมาเต้นเรียกคะแนนเต้นไปเรื่อยๆใครเต้นดีเราแจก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 พร้อมแล้วเพลงมา เอาละครับเพลงมาแล้วครับเชียร์ลีดเดอร์มาครับเชียร์ลีดเดอร์มาแล้วสีน้ำเงินเฮ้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 เชียร์